สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอยู่กับเสกโต้อีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการ
เสียกระตังอีกแล้วครับผม
ใช่ มีตังไว้เราจะพาคุณมาเสียกระตังกันเองนะฮะ
อืม
EP นี้เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะเนี่ย
อยู่ที่เขาค้อ เนาะ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ และตรงนี้ก็คือจุดชมวิวกังหันลม ดูดิ มีเป็นทุ่งเลยทุกคน
อืม
ก็สามารถขึ้นมากันได้นะ เรียกได้ว่าคนแน่นเหมือนกันเนาะวันนี้
เยอะคนเยอะคนเยอะ
นอกจากที่ทุ่งกังหันลมแห่งนี้จะเป็นจุดชมวิวกังหันลมมากมายแล้วนะครับ ก็ยังมีร้านรวงให้ได้ช้อปปิ้งกันด้วยนี่ เยอะแยะมากนะฮะ ก็สามารถหาได้เลยทั้งของกินเสื้อผ้าหมวกอะไรอย่างนี้นะครับผมเต็มไปหมดเลยฮะ และเห็นอากาศร้อนๆแบบนี้นะ เชื่อไหมว่าเขาค้อเขาบอกว่าเป็นแหล่งที่ เรามักจะมาล่าหมอกกัน ดูเหมือนไม่น่าจะมีเนาะหมอกเหมือกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกคนไปหาที่ล่าหมอกกันในวันนี้ฮะ
เดือ
แล้วเดี๋ยวไปรุ้นกันว่าเราจะได้วิวฟินขนาดไหนไป และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะทุกคนกับเขาค้อบ้านของพ่อเลควิวนะฮะ ซึ่ง เลควิวจริงๆ ก็คือเป็นบรรยากาศที่พักที่อยู่ติดกับริมน้ำริมทะเลสาบเลยนะครับผมบรรยากาศดีทีเดียวเลยล่ะฮะ และนี่ก็คือที่พักที่เราจะเข้าพักกันในวันนี้นะฮะนี่ ก็จะเป็นบ้านแบบริมน้ำนะครับ private สุดๆนะฮะ เพราะว่าที่นี่นะสามารถรองรับแขกได้แบบไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในห้องพักกันดีกว่า จ้าเอ
เชิญจ้า
สวัสดีครับนี่
เข้ามาเลย เออนี่ ที่นี่บอกคุณผู้ชมยังว่าน้องหมามาได้
ใช่เราสามารถพาเด็กๆมาเที่ยวได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย
ว้าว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 
แต่ว่ากฎกติกาเหมือนเดิมก็คือช่วยกันรักษาความสะอาดนะฮะจะได้มีที่พักดีๆแบบนี้ให้เด็กๆได้ไปเที่ยวอยู่เรื่อยๆเนาะอ่ะ
ใช่
ว่าแต่มีอะไรบ้างในห้องนี้
มีอะไรบ้าง เข้ามานี่เลยครับตู้เย็น
ตู้เป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะฮะแต่ว่าหู น้ำในตู้เย็นคือเยอะมาก 5 ขวด เรียกได้ว่ากินน้ำกันจุใจเลยฮะ
มีกาแฟให้มีกาแฟเล็กๆมีกาต้มน้ำให้นะ
ส่วนบนผนังห้องนะครับก็จะมีนี่เป็นกระจกบานเล็กๆนะฮะแล้วก็จะมีชั้นที่วางแก้วน้ำกับทิชชู่เอาไว้ให้ใช้ด้วย ถึงจะเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าใช้พื้นที่ใช้สอยคุ้มค่ามากเลยนะฮะตรงนี้
เข้ามาทำความสะอาดนี่ มีสบู่มีผ้าเช็ดตัว ทีวี มีพัดลมให้
ทีวีอันนี้เป็นสมาร์ททีวีด้วยนะ
อ่าฮะ พัดลมให้ตัวใหญ่เลย รุนแรงมากโอเคถ้าคุณ
แบบแอร์เย็นไม่ทัน
มาข้างบน
แต่ที่ชอบคือนี่
ดูวิว
วิว
คืนนี้นอนดูวิวนะ และดูวิวบนไหน
เขาค้อ
อ่า
นี่เราจะบอกว่าที่เนี่ยเขา บอกว่ามักจะมีหมอกลงมาให้เราได้เห็นกัน
ตอนเช้าเหรอ
ปกติอ่ะเราจะถ้าเกิดสมมติอยู่มุมสูงใช่ไหมเราก็จะเห็นเป็นประมาณทะเลหมอก
อืม อื
อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าลงมาอยู่มุมล่างแบบนี้นะฮะอยู่กับทะเลสาบแบบนี้เราก็จะเห็นเป็นไอหมอกแบบฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ม
เขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่ที่นี่จะมีถ้าใครอยากแบบอยากเห็นบรรยากาศหมอกขาวๆฟุ้งๆอยากมาล่าหมอกอะไรแบบในมุมแบบนี้นะที่เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบโจทย์แต่
อืม
การที่เสกกระโต้งมาเนี่ยเราก็ไม่การันตีนะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นหรือเปล่า
อืม
เพราะอย่างที่บอกมาเที่ยวกับธรรมชาติทุกอย่างมันก็ต้องอาศัยดวงร่วมด้วยประมาณนี้นะฮะ
อื ม
เดี๋ยวเรามารอดูกันพรุ่งนี้แต่ว่าแต่เราห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำอยู่อย่างนี้
ป่ะไปดูห้องน้ำกันต่อ
อ่า เตียงก็ประมาณ5 ฟุตได้เนาะ อ่ามีโซฟาให้คุณนั่งนะ มาเลยมาเลย
คือ
มืดเลยนะ ก็นี่
แต่ก็ครบถ้วนเนาะ
โจเครื่องทำน้ำอุ่นมีนะ อืม โถสุขภัณฑ์ใส่ฉี่มีกระดาษ
กระดาษทิชชู่อะไรอย่างงี้พร้อมเลย
ทิชชู่โอเค
อ่ะทั้งหมดนี้นะฮะ ราคา อยู่ที่
ขายเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
1,200 บาท
อ่า
รวมอาหารเช้าให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ
อื
ก็ประมาณนี้
ม
แล้วก็อีกหนึ่งข้อของการที่ที่พักที่นี่อยู่ติดริมน้ำนะก็คือ
อืม
เราสามารถมาตกปลาได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเป็นแบบสายตกปลาอะไรอย่างงี้นะครับก็สามารถมาเนี่ยลงเบ็ดหย่อนเบ็ดกันได้หน้าบ้านเลยประมาณนี้นะ
ใช่เราตกปลาเนาะ ดูนี่ นอนได้เหมือนแบบอีกนิดนึงน้ำก็จะเหมือนแบบน้ำเข้าห้องหรือเปล่าเปล่า
ก็ถ้าน้ำเข้าห้องก็คือตัวใครตัวมันแล้ว
ใช่แบบ น้ำถึงแบบหน้าบ้าน ท่านผู้ชมราคานี้
เนอะ
กับสิ่งที่พวกเราหาให้
ใช่และที่สำคัญน้องหมามาได้นะพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่อะไรอย่างงี้นะฮะ
อืม
ตรงหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะมีลานสนามหญ้าที่ปล่อยน้องหมาวิ่งเล่นได้ตามสะดวกตามสบายเลยแต่ว่า
อืม
ก็ถ้าเกิดน้องหมาอึๆอะไรเงี้ยก็เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยประมาณนี้
ใช่
ไหนไปดูระเบียงหน้าบ้านกันไหม
ไป
บ่
เรียนบ้าง
ดูระเบียงหน้าบ้านกันดีกว่า
นี่ นี่เขากำลังนั่งตกปลากันท่านผู้ชม อันนี้เลยนะบ้าน มีนี่ให้
ก็เผื่อว่าแบบมีโต๊ะอาจจะมานั่งอ่านหนังสือ หรือถ้าเกิดสมมติใครเอาคอมเอางานมานั่งทำงานอะไรเงี้ยตรงข้างนอกมีปลั๊กให้ด้วย
เอาเหรออ๋อ
เออ ไงมันครบทุกองค์ประกอบจริงๆเนี่ยแล้วก็มีแบบ
โอเคเลยอ่ะ เออแล้วก็มี
มีโต๊ะมีอะไรอย่างนี้ก็
ว่านและเครื่องแสงให้เรียบร้อย อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเกิดว่ามาที่นี่ใครใครอยากทำอาหารทำใครไม่อยากทำไม่ต้องทำนะเพราะว่าคุณลุงมีบริการอาหารตามสั่งอย่างง่าย กะเพราไข่เจียวผัดผักอะไรอย่างนี้นะฮะสามารถสั่งทานกันได้แล้วก็หมูกระทะ อ่ะเขาก็มีให้บริการเหมือนกันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เมนูที่เขาการันตีว่าอร่อยและไม่ควรพลาดและควรจะมาลองก็คือเมนูข้าวคลุกกะปิ
อื ม
แต่น่าเสียดายที่คุณลุงบอกว่าเป็นเมนูตามฤดูกาล ถ้าเกิดว่าใครอยากทานอะไรอย่างเงี้ยให้ลองสอบถามก่อนว่าเอ๊ะช่วงนี้มีไหมข้าวคลุกกะปิประมาณนี้นะฮะแต่ว่าวันที่เรามาวันนี้ไม่มี
อ๋อ
อดไปจ้าตามระเบียบ ถ้าใครที่ไม่ได้อยากมานอนบ้านอ่ะเป็น feel สายแคมปิ้ง
อืม
มากางเต็นท์ได้จ้าอย่างวันนี้ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่ประมาณนี้นะ
อืม
ได้มานอนอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แค่นี้ก็ฟินแล้วทุกคน
ใช่
และสำหรับใครที่มากางเต็นท์และกังวลเรื่องของห้องน้ำนะนี่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำกันนะฮะ ชื่อ ว้าวโอเคอยู่นะ ก็จะมีฝักบัวอาบน้ำนะฮะแล้วก็ชักโครกกับสายฉีดแต่ว่าอันนี้ไม่เห็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวลองสำรวจอีกห้องหนึ่งนะครับ รึบนี่เขามีห้องน้ำอยู่2ห้องด้วยกันนะตรงนี้ อ๋อมีเมื่อกี้อาจจะชำรุดแต่ว่าอีกห้องหนึ่งอันนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ใช้ ก็ถือว่าโอเคเลย และด้วยบรรยากาศของที่พักที่ชิลมากๆนะครับจนทำให้เรารู้สึกไม่อยากจะออกไปไหนเลยเราก็เลยตัดสินใจว่าเย็นวันนี้เดี๋ยวเราจะสั่งกับข้าวคุณลุงมานั่งทานที่ระเบียงหน้าบ้านดูน้ำไปเพลินๆครับผม แนะนำเพิ่มเติมอีกอย่างสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเข้าพักที่นี่นะครับ เนื่องจากว่าร้านสะดวกซื้อจะอยู่ออกไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้ามาเช็คอินที่พักก็อย่าลืมเตรียมขนมนมเนยมาให้พร้อมนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตามื้อเย็นที่เราสั่งคุณลุงมาทานกันครับ ก็จะมีข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาว แล้วก็จะมีเป็นเมนูผัดผักที่สั่งมาเป็นกับข้าวนะฮะ รวมทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 170 บาทครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แพงเลยทีเดียวฮะ ได้นั่งกินข้าวดูวิวน้ำไปเพลินๆ พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป เพื่อนๆก็จะได้เห็นวิวแสงไฟจากบนภูเขาแบบนี้ล่ะครับ
The next morning.
หลังจากที่เราได้ตื่นมาดูหมอกนะฮะ ตอนนี้ อิ่มตาไปแล้วต้องอิ่มท้องด้วย
อืม
มื้อเช้าเป็นข้าวต้มนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลา หมูกรอบ ไข่เจียว แล้วก็ยำผักกาดดอง ก็ถือเป็นมื้อเช้าแบบ ท้องถิ่นดีนะ
อืม
แล้วเราก็ยังไม่เคยกินมื้อเช้าแบบนี้ที่ไหน
แต่ แค่สัมผัสได้นะเพราะเหมือนแบบมีไข่เจียวกับข้าวต้มก็อร่อยแล้วอะ
ถูกต้อง
นะ
สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในมื้อนี้คืออะไรอ่ะ
หมูกรอบ
คือเขาก็เซอร์ไพรส์หมูกรอบเหมือนกันว่าแบบอุ้ย ซึ่งเอาจริงๆอันเนี้ยมันเป็นแบบ กับข้าวแบบไทยๆอ่ะ แล้วจริงๆรู้สึกว่าเวลาไปพักโรงแรมใหญ่ๆอ่ะ ก็อยากให้เสิร์ฟเป็นเหมือนแบบมีแบบไทย breakfast อย่างงี้บ้างเนาะ
อืม
น่าจะเก๋ๆดี เพราะปกติเราจะเจอแต่แบบขนมปังไข่ดาว บางทีถ้าเราไปพักนานๆมันก็เอียนอะไรอย่างนี้ อ่ะแจกอาวุธ ทานแล้วนะครับ อร่อยฟินเหมือนเดิม
อืม
สำหรับใครที่จะตื่นมาดูหมอกอ่ะ บอกเลยว่าต้องตื่นเช้านิดนึงเหมือนกันเนาะ
อืม
เพราะแบบเหมือนแค่ช่วงที่เรานั่งกินข้าวอะไรเงี้ย หมอกก็คือหายไวมาก จากที่แบบครึ้มๆอ่ะไม่เกิน 5 นาทีจู่ๆแบบปรื๊ด ตอนนี้กลายเป็นภูเขากลับมาปรากฏตัวต่อหน้าเราเหมือนเดิมอีกละ
อืม ก็คือ เห็นบ้านเมืองเขาค้อ
เขาค้อกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะ หลังจากที่ เมื่อเช้า feel เหมือนเรานอนต่างประเทศเลยทุกคน
อืม
แต่ถึงจะไม่มีหมอกก็ไม่เป็นไรนะ เรายังมีธรรมชาติร่มไม้เสียงนกเสียงกาอะไรอย่างงี้ให้ได้ฟังในระหว่างกินข้าวนะฮะ และนี่ก็คือ 2 วัน 1 คืนที่เราพาทุกคนมาเสียกระตังกันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ถ้าเกิดว่าใครเบื่อมุมมอง top view และแบบมองจากมุมสูงลงข้างล่างอะไรนี้นะครับ อยากมาใช้ชีวิตแบบจากมุมล่างมองขึ้นข้างบนบ้างแนะนำที่นี่นะ กับ
อืม
เขาค้อบ้านของพ่อเลควิวจ้า อะถ้าอยากรู้ว่า EP หน้าเจกับโต้งจะพาเพื่อนๆไปเสียกระตังที่ไหนต้องทำอะไรกันบ้างครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วกด Subscribe ด้วยนะ จะได้เหมือนแบบ ไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเราเนาะ
ใช่ แล้วเจอกันจ้า ขอ enjoy กับมื้อเช้าก่อนนะครับผม บ๊ายบาย คุ้มนี้กี่ดาว ขอเพิ่มช่วง <laughs> ถ้าเกิดว่าเต็ม 5 ดาว คิดว่าความคุ้มค่าที่นี่ให้กี่ดาว
เอาเป็นว่า5ดาวของเราเนี่ยคือ
ต้องให้แบบไม่อวยนะ
ถ้าเฉพาะเหมือน
ต้องให้แบบจากมาตรฐานประเมินจริงๆเนี่ย
แบบ สายชิลๆอ่ะชิลๆเหมือนแบบ ให้วิวหรืออะไรเงี้ยวิวมาทดแทนนู่นนี่นั่นได้หรือบ้านไปทดแทนนู่นนี่นั่นได้ เอาเป็น4
4 เต็ม 5
อืม
อ่ะเขาก็ให้ที่นี่ 4 ดาวเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคเทียบกับราคาอันนี้ที่ให้เพราะว่าข้อ 1 สัตว์เลี้ยงสามารถมาได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อันนี้โอเคมาก ฟินมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ อาหารก็อร่อยเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้จากที่นี่อะไรประมาณนี้ ในราคา 1,200 บาท นะจ๊ะ